ยุคนี้นะคะเชื่อได้ว่าเป็นยุคทองนะคะของการตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณค่ะ และเป็นการตื่นรู้ที่ยอดเยี่ยมสามารถส่งมอบนะคะเป็นมรดกให้กับลูกหลานและทายาทที่คุณรักได้ด้วยนะคะเพราะมันจะเป็นเรื่องราวของการเปลี่ยนจากพลังลบเป็นพลังบวกนะคะและเมื่อเปลี่ยนชีวิตมาสู่พลังบวกนะคะลูกหลานคุณก็สามารถใช้ชีวิตเป็นปกติสุขอยู่กับสังคมโดยไม่ต้องแยกตัวออกจากครอบครัวไปนะคะปฏิบัติธรรมไหนๆอีกนะคะนี่คือวิธีการที่จะทำให้นะคะชีวิตเนี่ยนะคะสอดคล้องกับการเป็นอยู่ที่แท้จริงเพียงแต่ว่านะคะศึกษาเรื่องกลไกในการที่จะยกจิตยกใจและนำพาชีวิตไปสู่นะคะความสันติสุขนี่คือนะคะยุคทองและเป็นยุคที่สร้างเมืองศรีวิไลให้กับลูก